กาแฟอยู่
แน่ ปีนหัวหกบ่
โอ้ยก็ยังว่าบ่ เดี๋ยวผมย่างเข้าห้องมันกล้องบ่นี่
บ่กล้องกับฟังได้อยู่
เออเพราะว่าลมแฮงแฮงปากแตกไปแล้วนี่
เอาเข้า เอาเข้าห้องก็ดีคือกันละอยู่นี่ก็อยู่ในห้อง
แม่นอยู่ลมแหม
ครับอยู่บ้านเฮานี่ยิ้มใส่กันบ่ได้เด้อเดี๋ยวนี้
ก็จังว่าอันที่ว่าอั่นเอ้ยบ่ได้ไปตามโค้งสุดท้ายมีคนถือบ่น้อว่า
บ่
มันมีเลขกันในตารางผมเหมือนเด้
บ่
14เห็นไหม
เออ เออแม่นตัวละเนาะ
ผม แม่นผมบอกกับทุกช่องผมก็ว่าโอ้มีเลขน่าสงสัยเด้อถ้ามันมาตัวนี้ FC สิบ่ได้กัน
ครับ
ผมก็เลยไปดึงมัน641ไอ้ดึงลงมาจับสามตัวไว้ วันนี้ก็ไปตัดเลน14 16จับแล้วจังซี่นะ
ครับ
ก็เลยโอ้เขาจังวาอยู่
อืม เอา
ได้อยู่200
เตี้ย ห่วย
ครับ
ก็ดีตัวสั่น
ก็ถ้าอยู่ยังว่าสิโทรไป จักสิไปโค้งใส่ <laughs> จักผู้ใดสิเอาบ่เอานะ
โอ้กันช่วงโค้งคันโค้งสุดท้ายจ้อไรก็บ่ได้เด้อาจารย์
แม่นอยู่
คันก้อนหวยออกจักสองมื้อจังซี่ก็สิได้อยู่ดอกตอนนั้นมื้อนั้นเนาะให้วันที่ใดให้กัน
มัน อันนั้นเฮามานี่มันห่วยมันก็เลยว่ามันมอแล้ว
ครับ
วันที่เท่าใดบ่ก็จ่อๆแล้วล่ะ
ก็จ้อเติบอยู่เนาะ
แม่นก็เลยว่าโอ้ยยังไงเนาะ
ห่วยก็ว่ามันให้คักอยู่นี่ล่ะเว้ากันก็ว่ามันมักหกเนาะ6 3 6หยังปีนหัวหกซะเป็นเก้าซะก็สิไข่ซะดอกสนอก
เนาะโอ
อืม้
ยว่า
อืม
หกบ่มาตายเบิดเลย
แม่นหนังผมก็ว่ามักหกคักตายหมด
มันเนียนอันมาอันยังมาที่หลังอันร้านวงในกับ63เนี่ยเอาละเด้อเขาเรียก เจ้าของเลยเด้อว่าคิดว่า
<laughs>
ออกมาแล้วปีนเผาเลยโอ้ตาย บ่ได้จักหน่อยเลยบ่ได้จังได
บ่บ่ได้จักหน่อยเลย
อื
เสียหนัก
ม
เสียหนัก
ได้ 200ซื้อตีลังกาซื้อเลยบ่มีอัน
แม่น แม่น เลขตัวนี้บ่มีอันคือว่าหั่นล่ะ
ซื้อง่าย ว่าน่ะผมว่าโอ้ ก็เลยว่าก็ใครอยู่ขี่ถือปองเหรอ
ครับ มันก็ใกล้เอ้ามื้อนี้ โอกาสดีห่างจากมื้อหวยออกมาไกลเติบอยู่ดอกที่คำนวณคือสิได้แล้วเนาะอาจารย์เนาะ
มื้อนี้ ได้แล้วก็ปล่อยไปแน่แล้วล่ะอันนี้อันช่วงนี้เฮาก็มาโค้งสุดท้ายก็ได้อีกเทื่อนึงมันสิมีเลขไอ้สงสัยคือเก่านี่ล่ะ
ปล่อยไปแน่แล้วล่ะติ
ปล่อยไปแน่แล้วล่ะ
โอ้ครับ
ก็ เนาะตีตารางไว้เนาะ
ครับ ตีตารางเอาตารางแล้วเด้
ต้องแถวบนกับ041
0 4 1
ต้องแถวล่างกับ798
7 9 8
ครับ
เอาสิบ่มาอีกสักบ่ละ41น่ะ
อันตุ้ม ก็ว่าสิว่าสิกระซิบให้อยี่ดอกเดี๋ยว
<laughs>
<laughs> นี่แหละมันเสียเปลี่ยนคนนะ
เออ
เอาวิ่ง
วิ่งบนเฮือล่างอาจารย์เฮือพร้อมกันไปเลย
พูดมาเลยบ่มีบนล่างเส้นของค่าย
ครับเอา
วิ่ง9รอง1เหมือนเดิม
วิ่ง9รอง1โอ้กอดข้อกันมาซะเนาะเนาะ
จับกอดบ่กอดแล้วก็สิจับคู่ไว้ให้อยู่5ซะแล้ว
ครับ
เอาจับคู่
จับคู่
19 17 18
19 17 18
ครับบัดนี้หลักเก้าก็คือ94
94
97
97
มีแหวกแนวในก็70
70
ก็บ่แหวกก็อยู่ในตารางนั่นล่ะเอาเลข 3ตัว2หาง
โอ้มึง 3ตัว2หาง
017 019
017ประจัน
ครับ
019
ครับ
019
แต่ว่าเว้าพื้นความมักนี่ถ้ามันวิ่งเนาะผมก็มักหนึ่งคือเก่าเด้อ
ครับ
มักหนึ่งคือเก่า
มักหนึ่งนะครับ
ขีดเส้นใต้ 0 019
ขีดเส้นใต้ ปากกาแดงขอยืดใส่ระวัง ขีดเส้นใต้019อาจารย์
ครับ
เอา2ตัวเน้นเลยฟันเลย
สองตัวนี่ก็สิมีอยู่สามหางมันก็สงสัยก็นึงเคียงๆเดียว มี19 17 94
19 17 94
ครับ
น้ำหนักเท่ากันเลยบ่แล้วระหว่าง3ตัวนี่
ครับครับนั่นนะก็คือถ้ามันบ่กอดข้อมากมันก็สิเอาซีมาเสียบ
ครับ อยู่ในตารางนี่พี่น้องเอ้ย6ตัวนี่บ่พลาดดอกเซียนหนองคายเพิ่นนั่นน่ะ คันจับได้ก็จับเอาเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
คัน FC บ่มักในตัวที่อาจารย์เพิ่นจับนี่ ไปจับเอาเองก็ได้ นี่ครับ
มันจะเป็นจังซี่ตัวให้สังเกตเบิ่งดีๆถ้าเลขผมสงสัยผมเสียไว้ข้างบนเบิด
คำว่า
ให้อ่านเอาโลด
นี่ตัวสงสัยคือ041มันบ่ครับนี่
แม่นแม่นแม่น
เกิดอาการสงสัยอย่างหนักมันสิมา41บ่บาดนี้มันออก14แล้วจังซี่บ่
มันสิมาถึงสามตัวก็ว่าไปได้ก็ตัดเลนเอา
ครับ
ผมบ่จับมันสิล้นมือล้นตารางผมบ่จับมันสิหลาย
แมน มันสิล้นมือล้นตารางอาจารย์เรามาจับให้พี่น้อง FC พิจารณาเบิ่งนะครับงวดที่ผ่านมา เราบ่ได้จับให้แต่ว่าเราไปจับเอาเอง เกิดอาการสงสัยญาติมันมามันบ่อาจารย์เลยได้200แม่นบ่
ครับผมก็มาจับคู่อยู่ไทย FC ผมก็เลยว่าจับ641ไอ้แน่ไปตัดหัวตัดท้ายก็เลยถือ
ครับ นี่นะครับ เซียนหนองคายกลับมาดังอีกครั้งเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าอยู่ในช่องน้องเบียวโอ้หลายเตือบอยู่ตัววิว ช่องที่ห้าบ่หลายปานใดดอก
ว่า
ก็เจ้าบ่มักผู้เฒ่า
เนี่ยเป็นหันลาผู้เฒ่า ผู้เฒ่าอะไรยังว่าไง
<laughs> แต่ว่างวดนี้มัน
การร้อง
มั่นใจจักเปอร์เซ็นต์อาจารย์มีเปอร์เซ็นต์บ่
ห่วยเว้าพื้น เปอร์เซ็นต์เนาะหลายกองยานี่
ครับ
เพราะว่า มันมีเลขฝันมาประกอบฝันวันตีสี่แต่ว่าบ่ทันได้เผยดอก
สิเคยตอนไหนล่ะบัดนี้
โค้งไปละค่อยเว้ากัน
เอาโค้งค่อยเคยเนาะ
บัดนี้เลขก็บ่ต้องไปค้ำหาดอกอยู่ในนี่ละ
ครับ อยู่ในนี่แหละเด้อ
มีตัวมักนำบ่
ฮะ
มีตัวมักนำบ่ซั่นดอก
ตัวมักอยู่นี่ติ
ครับ
17กับ70
อ๋อ
เป็นหยังจังมักติ
ครับ
มันมาเข้ากับเลขปูนิ่นดำแต่ที่เลขอาจารย์เส้นหนองคายนี่
ห่วย แม่นบ่
วังหันเราให้24 1000%เด้อว่าซั่นซื้อแต่24ผู้ใดก็ได้ ออก 14บัดมื้อนี้มื้อก่อนเนี่ยเราให้มาเลขล่างเลขล่างนี่เว้าสู่กันฟัง
อืม โอ้
PRPFC เพิ่นฟังแล้วเพิ่นสิมีความมั่นอกมั่นใจแล้วว่า
ครับ
เซียนหนองคายกับปูนิ่นดำนี่ซึ่งเป็น คลิปแรกระหว่างปูนิ่นดำกับเซียนหนองคายให้กันมาให้ทางช่องมามันมาเข้ากันพอดีที่บาดนี้17กับ70นั่นนะ
ครับ อืม
มันสิมีน้ำหนักบาดนี้พี่น้อง FC ได้ฟังได้เบิ่งนี่ระหว่างเซียนหนองคายกับปูนิ่นดำนี่พี่น้อง ฟังแล้วเบิ่งแล้วอาจจะมีน้ำหนักอาจจะมีตัวทุ่มตัวหนักตัวเบาคือสินะ
ครับอ๋อ
ครับ
เออ
13 งวด
ก็จังว่าเด้อ
13งวด พลาดงวดหนึ่งพลาดมือพลาดงวดบางหันละ ทางเล่านะ
อ๋อ
บัดนี้เฮาฟังเฮาผู้ให้เฮาผู้ฟังเฮาก็สามารถ หาอยากลงทุนก็ลงทุนได้จังซี่นะมีตัวหนักตัวเบาพอดีจังซี่นะอาจารย์
ครับแต่ว่าเดี๋ยวผมสิบอกความแห้งเนาะเรื่องเจ็บนี่แห้งกว่าหมู่
นั่นเห็นบ่
แต่ว่าบ่สามารถเป็นตัวเด่นได้แต่ว่าเป็นตัววิ่งขั้ว
ครับ
7กับ4กับ1
7กับ4กับ1ที่
ครับสูสีกันเลยแต่ว่าเจ็ดสิมาหลายกว่าเขา
จักสิซื้อได้บ่ได้ล่ะคันพี่น้องซ่าก็คือสิบ่ได้ดอกเพราะว่าเลข
ตัวใด
71กับ70
บ่
นี่มันเข้ากับเลขปูนินดำก็เลยเว้าสู่เราฟัง
อืมสวัสดีค่ะอาจารย์เซียนหนองคายจ้า
ครับครับครับสวัสดีครับ
เป็นจังใดน้อหมานบ่ค่ะ
เล่าหมานนี่
อืม
ก็เอาตารางอันเก่าเอามาให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งนำแหน่
ครับ
ว่าจังไดจับจังไดลักษณะแบบใดผมก็ซี้ๆไปแน่ล่ะล่ะ
ครับ เดี๋ยวเสียวขึ้นเดี๋ยวโต
มันสิแม่น นั่นล่ะ
ชุดผ่านมาโชว์ให้เบิ่งนำอยู่ดอก
สถิติ
ครับ
สถิติ
ก่อน
เพราะว่า
เก่าเนาะอาจารย์
มันเป็นโค้งสุดท้ายผมเลยให้มาจับ641ให้จับเหรียญ14 41มันก็เลยเข้าเปาะ
ครับเขาก็
งวดนี้ก็เข้าคือเก่านั่นล่ะงวดนี้ก็เข้าคือเก่านี่ล่ะ
น้ำหนักหนักเสมอกันแล้วบ่ครับ19 17กับ94เนี่ยอาจารย์
ครับครับ
เสมอกันเลยเอาถ่ายคลิปไปด้วยอาจารย์10 นาทีแล้วฝากพี่น้อง FC นะครับ ให้เพื่อนมันว่ามั่นใจนะครับ
ครับครับ คันแม่นเล่นเนี่ยพยายามให้มันติด1ติด0เด้อพี่น้อง
ครับ
พวกเก่าเนี่ยพวกเก่าพวกเกียรติวิ่งใส่มันบ่ล่ะ
ครับ
นั่นน่ะ บ่ต้องค้ำทางไปใส่ดอกคันแม่นนั่นผู้ตาดีก็เลขอยู่ แถวข้างบนนั่นล่ะ
แถว041นี่เนาะ
ครับบัดที่ว่าเลขตัวเก่าเบะปากเดี๋ยวว่าบ่บอกเด้อ
นั่น
มันมาล่างเลยมาบนก็ได
ค้รับเอาขอบคุณอาจารย์หลายๆครับผม
ครับครับครับ
ครับมันมานั่งกันเนาะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ
ครับครับครับ ครับเปิดโค้งสุดท้ายเดี๋ยวติดต่อให้ย้ำมาอีกทีนึงครับครับ
ครับผมครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ